เข้าครัวครับ เสิร์ฟเมนูจ๊อผักกาดครับ ผักกวางตุ้งครับ ผักกวางตุ้งที่ผมปลูกได้เดือนกว่าๆครับ นี่นะครับ เรียกน้ำย่อยกันครับ อันดับแรกก็ได้ <laughs> สีสันก็จะประมาณนี้ครับ เตรียมตักข้าวสวยรอเลยนะครับ เข้าครัวครับ เครื่องก็จะมีกระเทียมเจียวนะครับด้วยกระเทียมเจียวแล้วก็หัวหอมแดงโขกเนาะครับ signature ก็กระดูกหมูอ่อนครับ หรือว่าจะเอาเป็นไก่เป็นเนื้อก็ได้นะครับ เด้อแล้วก็พริกแห้งทอดนะครับ ทอดนี่แหละครับ ที่เด็ดพริกแห้งทอดนี่แหละครับ อันนี้ผักกวางตุ้งนะครับ ที่ผมปลูกเมื่อเดือนกว่าๆครับ ก็เก็บมาทำเมนูครับ ซอยนะครับบันซอยชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เอาตามที่เราต้องการเลยนะครับ นี่นะครับซอยเสร็จสิ้นแล้วครับ รัดขั้นตอนเอาเลยครับ เดี๋ยวพี่ๆหิวข้าว <laughs> กระดูกหมูอ่อนผมต้มแล้วนะครับ ต้มปรุงเรียบร้อยครับปรุงใส่พ่อใหญ่ซูใส่น้ำปลาร้ามะขามเปียกนะครับเด้อ ใส่น้ำมะขามเปียกน้ำรับก็ชิมรสชาติเอาเลยครับจางนัวเค็มแซ่บจัดไปเลยครับ เอาผักกวางตุ้งลงเลยครับ ตอนที่ผมจะปรุงเนาะตอนที่จะปรุงแล้วต้องเอาผักกวางตุ้งลงนะครับเด้อเพราะว่าเราจะเอาเปื่อยนิดๆครับนี่แหละครับ สีสันของกระดูกหมูอ่อนครับ พร้อมความเปรี้ยวมะขามเปียกนิดหน่อยครับ กระเทียมกับพริกเขาใส่ตอนที่หลังด้วยครับเด้อใส่ขั้นตอนสุดท้ายเนาะตอนที่เราจะเอาหม้อลงหรือว่าจะตักเสิร์ฟเนาะครับเนาะ ผมจะค้นคลุกเข้าให้เข้ากันก่อนเด้อครับเด้อ น้ำจิ้มเราเอาน้ำนัวครับน้ำนัวพ่อแม่น้ำจิ้ม <laughs> ใส่เลยไปครับนี่ กระเทียมเจียวกับ พริกแห้งทอดนะครับเด้อที่เด็ดเลยนะครับพริกแห้งทอดนี่โอ้ยเจอไปหนึ่งลูก พริกแห้งทอดเด้อครับ เผ็ดก็ลูกโดดพุ่นเด้อครับ <laughs> ผมก็จะให้หม้อเดือดๆให้ผักกวางตุ้งยุบสักพักเด้อครับเด้อให้ยุบเพราะว่าโคนเขาจะเป็นลำใหญ่เนาะโคนผักกวางตุ้ง ต้องให้เปื่อยจักน้อยครับ จะได้เคี่ยวง่ายๆครับ จะบ่แข็งครับผมจะได้บ่แข็งเนาะผักจะได้ไม่แข็งครับ ต้มไปสักพักครับหอมกระเทียมเจียวนะครับ กระเทียมเจียวนี่หอมมากนะครับ แล้วก็จะมีรสชาติของปลาร้าด้วยนิดนึงครับ ผมก็ทำบ่เป็นหรอกครับ สูตรก็ดูพี่ๆเขาเนาะก็มาทำดูครับผม featuring ระหว่างสูตรอีสานกับสูตรเหนือครับ ทั้งแซ่บ ทั้งลำแต๊ะ <laughs> นะครับ ชมไปเรื่อยๆนะครับ อย่าเพิ่งรำคาญนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือปั่นจักรยานมารับชมก็ได้ครับ นะครับตักให้เบิ่งก่อนครับ นี่แหละครับ กระดูกหมูอ่อนโอ้ยเดือดบุบๆครับ เดือดทะลุจอบ่ครับปูดาโอ้ยหอมกระเทียมเจียวแล้วก็ เขาจะมีกลิ่นเอกลักษณ์ ส่วนตัวของเขาเด้อครับ จอผักกาดนะครับ เขาจะมีความหอมปลาร้าแล้วก็มีความหอมกระเทียมเจียว แล้วก็มีความเปรี้ยวของมะขามเปียกด้วยครับ ทดลองไปทำดูได้นะครับ ซื้อผักกาดที่ตลาดได้นะครับ เอาไก่เอาหมูเอาเนื้อก็ได้ครับ เดี๋ยวสักวันจะทดลองเป็นเนื้อ ผักกาดจ้อเนื้อบ่ <laughs> <laughs> ครับ นี่แหละครับ ก็จะประมาณนี้ครับ สีสัน นี่นะครับ เสิร์ฟลูกโดดพร้อมครับ เผ็ดร้อนเด้อครับเด้อ นี่ นี่แหละครับ ถ้าเราอยากกินเผ็ดก็ด้วยพริกแห้งทอดเด้อครับ เอาพระเยซูนำเด้อครับ อย่าลืมพระเยซูเด้อ พระเยซูนั่นที่เด็ดเด้อ พระเยซูนะ ผมปิดฝาไว้เด้อครับ นี่แหละครับ เสร็จสิ้นผักกวางตุ้งยุบเปลี่ยนสีแล้ว เราก็จะพร้อมเสิร์ฟเด้อครับเด้อ พระเยซูเอาแซ่บๆเลยเด้อ พระเยซู ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยก็แซ่บคือเก่าครับ เพราะว่าพระเยซูเกิดมาเพื่อทำความอร่อยให้เราครับ <laughs> นี่แหละครับ เตรียมตักข้าวสวยร้อนๆได้เด้อครับเด้อ น้องอาร์มก็ทำได้ประมาณนี้นะครับ เบิ่งพี่ๆเพิ่นมากันเสิร์ฟครับ ทำอยู่บ้านเสิร์ฟที่ทำงานครับ สีสันก็จะประมาณนี้ครับ บ่แม่นผักกาดดอกเด้อครับเด้อ
Wow.
ไม่ใช่ผักกาดดองนะครับ เป็นผักกวางตุ้งครับ เพราะว่าเฮาต้มหรือเฮาเคี่ยวไปนานๆ ผักกวางตุ้งเขาจะเปลี่ยนสีนะครับ นี่แหละครับ โอ้ย สีสันครับ ดูความนุ่มนวลของกระดูกหมูอ่อนครับ โอ้ สีสันเลยครับ นิ่มนะครับ เป็นความนิ่มนุ่มๆ กรุบๆครับ มีกระดูกอ่อนด้วย เคี้ยวกรอบเลยครับ กรอบๆเลยครับ <laughs> สีสันครับ สีสันต้องมาก่อนครับ สโลแกนของเรา ความแซ่บความนัวของพระเยซู ตามมาติดๆครับ <laughs> นะครับ ส้มไปเด้อครับเด้อ ส้มไปนำกันก่อนครับผม อย่าเผารำคาญนะครับเด้อ เราสามารถพลิกแพลงได้นะครับ เอารสชาติที่เราต้องการนะครับ ความแซ่บ ความนัว ความจาง เอาที่เราต้องการนะครับ บ่ตายโตนะครับเด้อ บ่ตายโตนะครับ สูตร เพราะว่าผมก็เบิ่งจากพี่ๆมา เฮาก็มาพลิกแพลงเป็นสูตรของเราครับ ก็ยังเก็บความเป็นจ๊อผักกาดไว้เหมือนเดิมครับ ระหว่างสูตรอีสานกับเหนือครับ ใส่ปลาร้า อุ้ย แซ่บนัว หอมกลิ่นปลาร้ากับกระเทียมเจียวครับ ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้คือเก่าเด้อครับเด้อ อย่าเพิ่งรำคาญนะครับ ดูเพื่อเรียกน้ำย่อยครับ มาครับ เครื่องหมุนมืออัตโนมัติมาแล้วครับท่าน ทำงานแล้วครับ <laughs> สีสันครับ เครื่องหมุนมืออัตโนมัติทำงานก่อนครับ นี่แหละครับ ผักกวางตุ้งนะครับ ถ้าเป็นกวางตุ้งอ่อนๆนะครับ ลำเขาจะสุกง่ายนะครับ สุกแล้วเราต้มเราแกงไปเรื่อยๆ เคี่ยวประมาณผักกวางตุ้งจะนิ่มนะครับ จะนิ่ม อุ้ย ละลายในปากเลยนะครับ เราจะแกงไปนานๆก็ได้นะครับ ต้มไปนานๆก็ได้ครับ ให้เปื่อยไปเลยก็ได้ครับ ให้ผักเปื่อยไปนะครับ จะละลายในปากเลยครับ แต่ผมบ่ให้เปื่อยมากนะครับ เพราะว่าผักจะยุบก็จะเหลือแต่กระดูกหมูอ่อนครับ <laughs> เบิ่งครับ ความนุ่มนวลของเครื่องหมุนมืออัตโนมัติ <laughs> ให้เบิ่งจักหน่อยครับ เครื่องมือแบบทำ เสิร์ฟด้วยยำปลาสามแม่บ้านครับ ยำปลาสามแม่บ้านครับ ยำมีลูกโดดแล้วก็บีบมะนาวความเปรี้ยวจักหน่อย พ่อใหญ่สู้บ่ต้องใส่เด้อครับ เพราะว่าสามแม่บ้านมีความแซ่บความนัวอยู่แล้วครับ <laughs> ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชม อย่าเพิ่งรำคาญนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเด้อครับเด้อ โปรดติดตามคลิปต่อไปเมนูถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ